แต่ถ้าคนที่ไม่รู้จักบอนสีเขาคงมองมาเอ้ยไอ้นี่มันก็คล้ายกันเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละครับจริงๆคนที่รู้บอนสีก็จะรู้ว่าเออเขาไม่ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็จะมีลักษณะที่สวยงามที่แตกต่างกันอ่ะ ครับก็สวัสดีครับช่องหมูต้อขอชิลนะครับก็วันนี้ก็อยู่กับบอนสีอีกแล้วนะครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาดูนะพอดีผมเดินมาดูสวนหลังบ้านของผมนะครับก็มีไม่เยอะหรอกนะแต่ก็พอมีก็ไปเห็นบอนสีหลายๆตัว นะบางทีก็ตัวบางตัวก็คล้ายกันหรือบางตัวก็เออบางทีมันก็แยกยากนะถ้าเราไม่รู้ชื่อเขาแล้วก็ถ้าใครเล่นบอนสีเนี่ยจะรู้ว่าโอ้บอนสีเรามีเยอะมากหลากหลายสายพันธุ์มากแล้วก็มีบางตัวที่คล้ายคลึงกันแต่ว่าต้องสังเกตดีๆนะต้องมีลักษณะแบบมันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูพอดีมันมีอ่าของผมมันมีอยู่สองตัว ด้วยความยังไงล่ะก็ดูแบบผิวเผินของผมนี่แหละมันเอาดูคล้ายกันนะนะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับไป ก็นะครับที่จะให้ดูก็เป็นสองต้นนี้นะครับนะที่ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับนะนี่อ่าดูลักษณะน้องเขาก่อน เออสวยงามไหมลักษณะใบเป็นไงนะใบไทยอ่าหัวใบสองข้างฉีกไปไม่ถึงสะดือนะครับนะอ่าเป็นใบรูปหัวใจนะครับนะอ่า ดูเม็ดสีของเขาสีอะไรสีขาวอันนี้สีอะไรครับอ่า ดูดูดูโอเคเดี๋ยวเรามาผมให้ทายก่อนนะให้ทายก่อนสักสิบวิแล้วกันอ่าถ้าใครที่ดูอยู่นะครับลองนึกในใจเล่นๆก่อนแล้วกันนะครับว่าอ่าสองตัวนี้ชื่ออะไรจริงๆเนี่ยเขามีลักษณะที่คล้ายกันแล้วก็ที่แตกต่างกันด้วยนะครับนะเดี๋ยวก็จะมาชี้แจงก็จะมาบอกกันตามที่เห็นเห็นกันนี่แหละนะครับนะอ่า นึกออกหรือยังครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <coughs> โอเคสิบวิแล้วแหละ <laughs> เฉลยเฉลยนะครับอันนี้ ฝั่งฝั่งซ้ายมือผมนี้ที่ผมจับอยู่นี้น้องเขามีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะครับน้องเขามีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะครับก็เป็นบอนลักษณะบอนใบไทยที่สวยงามมากๆทีเดียวเลยนะครับนะก็ดูดูลักษณะก็เป็นบอนที่มีราคาทีเดียวนะครับนะถ้าถ้าแต่ก่อนตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับก็ถือว่าลดลงมาผมไม่พูดถึงตรงนี้แล้วกันนะครับนะก็แค่เอามาเปรียบเทียบความสวยงามให้พี่น้องได้ดูกันเฉยๆนะครับอย่าดราม่ากันนะผมเอามาให้ดูเฉยๆนะโอเค <coughs> ถ้าใครมีอยู่ก็คงจะรู้นะครับนะแต่ถ้าคนที่ไม่รู้จักบอนสีเขาคงมองมาเอ้ยไอ้นี่มันก็คล้ายกันเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละครับจริงๆคนที่รู้บอนสีก็จะรู้ว่าเออเขาไม่ไม่ได้เหมือนกันนะครับเขาจะมีลักษณะที่สวยงามที่แตกต่างกันอ่าอย่างมาดูอย่างธาตุอ่าอันนี้ธาตุบางแก้วนะครับ อ่านี่ธาตุบางแก้วส่วนอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าน้องมีชื่อว่ามนสวรรค์โอเคนี่น้องน้องมีชื่อว่ามนสวรรค์นะเนี่ยสองตัวนี้อาจจะคล้ายกันแต่ชื่อคนละชื่อนะครับเขาไม่ได้เป็นตัวเดียวกันนะครับโอเคอ่ามาดูที่ลักษณะจุดบนใบเขาก่อนและลักษณะใบเขาเหมือนกันด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเป็นบอนใบไทยอ่าหูใบสองข้างฉีกไปไม่ถึงสะดือเป็นบอนรูปหัวใจเห็นไหมครับทุกคน นี่ แต่เอาจริงอ่ะพอมองจริงแล้วตรงนี้ ทางธาตุบางแก้วนี่จะจางกว่าสีจะจางกว่าจะออกชมพูชมพูหน่อยแต่ออกทางนี้ออกจะออกแดงเลยนะครับออกไอ ออกแบบเข้มๆหน่อยนะครับเนี่ยอันนี้คือมนต์สวรรค์แล้วก็จุดเล็กๆจุดขาวนี่จะเยอะหน่อยจะออกจะทั่วใบเต็มใบเลยนะครับเป็นจุดเล็กๆนะครับแล้วก็ จะมีสีแดงสีแดงแดงเข้มเลยแหละแดงสดๆหน่อยนะครับทั่วๆใบเหมือนกันแต่ตัวนี้จะไม่ใช่สีแดงนะครับจะเป็นสีออกเลือดหมูหน่อยเข้มๆหน่อยแดงเข้มออกไปทางออก เป็นสีน้ำตาลไปเลยนะครับแต่ออกเป็นเหมือนสีเลือดเลือดหมูไปเลยอะนะครับก็เอามาเอามาเปรียบเทียบให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเพราะว่า จริงๆบอนสีเราเนี่ยมีหลายสายพันธุ์มากแล้วก็บางทีเนี่ยก็ คนที่เข้าวงการใหม่คนที่เข้าวงการก่อนหรือที่หลังก็ได้พัฒนาบอนสีได้พัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยนะบางทีเนี่ยบางทีเข้ามาเขามีสปีชีส์เขามีเขาเอามาเขาบอกอย่างเช่นอย่างเช่นเราเราผสมผสมเกสรเขาเนี่ยอย่างตัวผู้กับตัวเมียบางตัวเนี่ย อาจจะพ่อแม่อาจจะไม่ออกปู่ย่านะครับเป็นพันธุ์แบบว่าเป็นปู่เป็นย่าเขาเนี่ยออกมาด้วยก็มีนะครับซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของบอนสีเป็นความหลากหลายของบอนสีว่าการผสมอย่างเงี้ยหรือการทำลูกไม้เนี่ยมันจะออกมาเป็นอะไรได้บ้างแล้วจะออกมาแบบมีชื่อเสียงแล้วก็เราจะมาตั้งชื่อแล้วก็มาจดชื่อให้แบบว่ามีสร้างชื่อเสียงในวงการบอนสีได้ยังไงเนี่ยโอ้ผมว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยแล้วก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสำหรับคนที่ปลูกบอนสีนะครับนะแล้วก็เอามาแบ่งปันพี่น้องให้ชื่นชมความสวยงามนะครับแบ่งปันกันไปเรื่อยๆนะมาดูลักษณะของกระดูกใบนะครับกระดูก <coughs> กระดูกของกระดูกของมนต์สวรรค์นี่จะเป็นกระดูกสีดำ นะกระดูกใบจะเป็นสีดำนะครับนี่เห็นไหมเขาเริ่มแตกต่างกันเรื่อยๆแล้วนะเนี่ยดูดูนะ นะครับส่วนกระดูกของธาตุบางแก้วนั่นก็จะเป็นเนี่ยออกสีเขียวมานะครับเป็นสีเขียวมาเห็นไหม แล้วเรามาดูก้าน ก้านของ ธาตุบางแก้วก็จะเป็นออกสีเขียวๆหน่อยนะครับนะเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยผสมปนปะปะปนกันไปนะครับส่วนของ อ่า ของธาตุไอของมนต์สวรรค์เนี่ยก็จะเป็นสีดำดำเลยไม่ดำมากเท่าไหร่ก็มีดำน้ำตาลผสมผสมกันไปนะครับนี่เห็นไหมอ่า เนี่ย อันนี้นี่ถ้าผมผมน่าจะแยกหน่อแยกกอได้อยู่นะถ้าพี่เพียงน้องทางบ้านอยากได้นะอ่าทักหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมแบ่งให้มนต์สวรรค์เนี่ยนะครับโอเคก็ไม่ต้องดราม่านะครับแค่ผมเอามาเปรียบเทียบกันเฉยๆแล้วก็มาดูว่าเออมันเหมือนกันนะก็เลยอยากจะทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกันเฉยๆนะครับนะไม่มีอะไรเลยแค่เอามาดูให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็มีอีกสองตัวที่จะให้ดูก็คือตัวนี้ อันนี้น้องมีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะครับเนี่ยใบนี้จะตายละศิลานักปราชญ์ อ่าส่วนอันนี้ น้องมีชื่อว่าสองฝั่งโขงเนี่ยสองฝั่งโขงนะครับ อ่ะทุกคนดู ก็ผมผมก็เอ้ยมันคล้ายกันดีนะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวเต็มของเขาเนี่ยเขาจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับนะผมก็ อ่าแค่เอามาวางอันนี้เขายังเป็นเบบีอยู่แหละนะครับนะเมื่อวางใกล้ๆกันมองผิวๆเผินก็อาจจะคล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นตัวเต็มของเขาเนี่ยของสองตัวนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับนะแค่ให้มาบอกไว้ว่าเออบอนสีเนี่ยเขามีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะคล้ายกันหลายตัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่าดูดีๆนะครับใส่ใจดีเพราะว่าบางทีเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาที่ว่าบอนสีแพงๆเนี่ยบางทีก็โดนหลอกขายโดนอะไรบ้างต่างๆนานาว่าเออเป็นอย่างนั้นนะอย่างนี้นะเพราะลักษณะบอนสีเนี่ยเออเราก็ต้องดูดีๆไม่งั้นก็จะโดนหลอกเอาง่ายๆได้นะครับอ่ะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามในช่องหมูต้อขอชิลด้วยก็จะหาอะไรให้พี่น้องได้ดูแบบนี้แหละนะครับนะเอางี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ